บอกเลยว่าตำนานมาก
<laughs> ตำนานอยู่ตำนานเกินไป
ชิเมโจไดเออ
อ่า
ไปไหนพี่ยังร้องอยู่ไหมพี่หลิวทุกวันนี้
ยังร้องอยู่
<laughs>
ยังร้องอยู่ค่ะ
เอาเอาสักนิดนึงได้ไหมสักนิดนึงแบบให้ฟังได้หายชื่นใจหน่อย
ได้ ชิเมเธอได้ชิเมเธอได้เอาหัวใจเธอมา
พี่หลิวบอกว่า ไปอัปเดตผลงานเพลงใหม่กู
นั่นสิงงมากเพลงเก่ามากคือสุด ปีที่แล้ว
อ่านะที่ อยู่วงการมานาน แต่ว่าเชื่อ ไม่หายไปไหนเลย
อ๋อ
ชอบมีงานตลอด
จริงปะเนี่ยขอบคุณมาก
อ่ะ ละครก็ยังมี
ก็มี
เพลงก็เริ่มจะมีแล้วใช่ไหมตอนนี้
ก็ก็เริ่มจะมีค่ะแต่ว่าจริงๆ
อัปเดตผลงานหน่อย
จริงๆก็มีเรื่อยๆแต่มันไม่ดังค่ะ <laughs> แต่ก็คือก็ทำเรื่อยๆค่ะก็
อุ้ย
เอ่อมันอาจจะเป็นยุคใหม่ที่เราจะต้องแบบว่าหาเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้แบบท้ออะไรเพราะว่า มันก็